มีอยู่ครั้งหนึ่ง อาตมาไปพักอยู่ทางหนองคาย ทุกมื้อก็เหตุการณ์ปกติ แต่ว่ามีมื้อหนึ่ง อาตมานี่สังเกตเห็นเจ้าอาวาสนี่ เพิ่นมองอาตมาสีแปลกๆ ตั้งแต่เช้าฮอดเพล เราเหลียวเบิ่งอยู่หั่นแต่ว่าเหลียวเบิ่งหยัง บางเทื่ออาตมาก็ย้านเด้เอ๊กูมีความผิดอีหยังเนาะ คิดอยู่หั่นล่ะเฮ็ดให้จิตเจ้าของเสีย พอแต่ฮอดยามเพล แม่ออกเขาเจ้ามาเพลเนาะ อาตมาก็เลยตัดสินใจถามเราเลย อาจารย์มีอีหยังกับผมบ่ ผมเห็นอาจารย์คือจังบ่สำบายใจ เล่าบัดตอบอาตมามาว่า หลวงพี่อ้วน ยามตายหลวงพี่อ้วนอย่ามาตายอยู่นี่เด้อ ห้วยคือวางสั้นอาจารย์ จักข่อยสิหาซื้อโลงอยู่ไสล่ะมาใส่ให้เจ้า ข่อยเห็นพระอยู่ขอนแก่นเพิ่นตาย อ้วนคือเจ้านี่ละ เป็นอาหารโลงใส่ยากสันดอกโอ้ยนึกว่าเรื่องหยัง ขั้นมันยากหลายกะจับผมลงบ่อปลาโลด เออดีดีดีข่อยสิบ่ได้เกียปลาอยู่เป็นเดือนพุ่นละเพิ่นว่า